จู่โจมศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลตั้งอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดอกเตอร์พรพิมล มหมัด หัวหน้าฝ่ายบริการวิชาการและวิจัยบอกว่าหน้าที่หลักๆเลยก็คือวิจัยและพัฒนางานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมฮาลาลเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคมุสลิมและมิใช่มุสลิมครับ
สถานประกอบการที่ต้องการที่จะขอรับรองฮาลาล ตรงนี้เราก็จะมีทีมงานที่จะเข้าไปช่วยวางระบบตั้งแต่อบรมบุคลากรจนถึงเข้าไปดูว่าจะต้องมีขั้นตอนการทำยังไงไปดูจุดที่ต้องควบคุมตรงไหนเสี่ยงต่อการปนเปื้อน นะคะปนเปื้อนสิ่งฮารอมหรือสิ่งต้องห้ามตามหลักศาสนาอย่างเงี้ยค่ะจนถึงดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์สุดท้ายว่า เข้าห้องแลบละแล้วผ่านกระบวนการตรวจวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันจะยังมีสิ่งปนเปื้อนอยู่หรือเปล่า
เข้าไปช่วยสถานประกอบการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำกระทั่งปลายน้ำให้ได้รับรองสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ถ้าเราเห็นเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าสินค้านั้นเนี่ยผ่านการรับรองแล้วนะคะทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะแล้วก็จนถึงทางด้านศาสนานะคะก็คือเราจะเป็นหน่วยที่ช่วย support ข้อมูล support ทางด้านวิทยาศาสตร์ให้กับคณะกรรมการกลางนะคะ
เรียกว่าศาสนารับรองผลงานทางวิทยาศาสตร์ว่าทำถูกต้องตามหลักศาสนาหรือไม่ครับ จู่โจมฮาลาลไทยเป็นที่หนึ่งของโลกทำไมผลิตภัณฑ์ฮาลาลไทยจึงไปเป็นที่หนึ่งของโลกได้รับการรับรองจากโลกมุสลิมมากที่สุดครับดอกเตอร์พรพิมล มหมัดเล่าต่ออย่างยิ้มแย้มแจ่มใสภาคภูมิใจอธิบายได้อย่างง่ายๆว่าก็เพราะประเทศไทยเป็นพหุวัฒนธรรมหลากหลายความเชื่อหลากหลายศาสนานั่นก็คือเลี้ยงทั้งหมูเลี้ยงทั้งหมาจึงมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งปนเปื้อนสิ่งต้องห้ามฮารอมและนะยิสโอ้ยประเทศเพื่อนบ้านที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติเขาไม่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงหมายังมีสิ่งปนเปื้อนสิ่งต้องห้ามฮารอมและนะยิสมากกว่าประเทศไทยเลยครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรวินัยดารันที่คิดค้นสูตรวิทยาศาสตร์ฮาลาลจนกระทั่งขจัดสิ่งปนเปื้อนสิ่งต้องห้ามฮารอมและนายิสได้น้อยที่สุดถึงนาโนเชียวนะครับ
เราสามารถตรวจได้น้อยที่สุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาโนกรัม นาโนเลยนะคะ
ประเทศมุสลิมต่างๆก็ต้องมาดูที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่มีอยู่ในกรุงเทพปัตตานีแล้วก็เชียงใหม่นะครับเก่งไหมล่ะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดารันจึงเป็นคนไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงอยากได้ใบรับรองฮาลาลต้องทำยังไงรอนานหรือเปล่าครับ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเขาจะต้องการที่จะขอตรารับรองฮาลาลนะคะเขาก็จะส่งตัวอย่างเข้ามาที่ห้องแลบนะคะเราก็จะทำการตรวจวิเคราะห์เนี่ยห้าไม่เกินห้าวันทำการนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณประมาณหนึ่งร้อยผลิตภัณฑ์ได้ค่ะต่อต่อเดือนนะคะ
ในกระบวนการผลิตฮาลาลบางส่วนนะครับต้องใช้ผู้นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นจึงเป็นโอกาสการสร้างงานให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมพิชิตโควิด สิบเก้า ด้วยครับ เฮเฮฮาฮาปานะกับปังแหงมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับ สามสิบ ประเทศทั่วโลกได้รับชมการถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Thailand Halal Assembly สองพันยี่สิบ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากทั่วโลกกว่า ยี่สิบสี่ คนมาร่วมถ่ายทอดความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไทยนะครับทำได้อย่างไงค้นหาสิ่งปนเปื้อนได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นาโนครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานากับปาแงมนะครับเจ้านายปูนปูน